วันนี้ช่องมอร์แกนในลำดวนครับจะมาชวนทุกคน <laughs> ดื่มน้ำเกลือแร่ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มรูปแบบแล้ว <laughs> เข้าสู่ฤดูร้อนถึงร้อนมากครับ กรมอุตุน่าจะประกาศว่า เข้าสู่ฤดูร้อนถึงร้อนมาก <laughs> ตอนนี้มันร้อนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะความรู้สึกนะครับหรือว่าอายุเยอะหรือเปล่า สมัยก่อนร้อนแค่ไหนออกแดดมันก็ชุ่มเหงื่อใช่ไหมเหงื่อเหงื่อของเราอ่ะ มันจะคอยป้องกัน ผิวหนังของเราแสงแดดนะมันชุ่ม เปียกชื้นเปียกชุ่มของร่างกายครับเปียกชุ่มไปทั้งตัวทั้งร่างกายทำงานหนักๆมันก็ทำให้นี่แหละเหงื่อของเราช่วยเซฟป้องกัน แสงแดดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เดินออกไป ร้อนนะเหงื่อแตกพลักพลักพลัก มันจะกลายแบบเหมือน อ่อนเพลียนะ ก้าวขาแทบไม่ออกน้ำมืดอะไรประมาณนี้ครับ พอเราเสียเหงื่อไปเยอะๆเราก็ ควรดื่มน้ำเยอะๆดีที่สุดนะครับใครที่ทำงานตากแดดตากลมทำงานหนักอยู่ท้องไร่ท้องนาหรือออกกำลังกายนักกีฬาอะไรก็ได้ ดื่มเกลือแร่ช่วยได้เยอะครับ เกลือแร่ตามท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อครับทุกคน บางคนจะซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปดื่มเลยก็ได้มีเยอะเนาะในร้านตามร้านต่างๆร้านค้าต่างๆดื่มเลยไม่ต้องผสมแต่มันแพงเนาะทุกคน ดื่มเลยบางทีก็ขวดสิบกว่าบาทเนาะสิบบาทสิบกว่าบาทนะเมื่อก่อนมันขวดไม่ถึงสิบบาทหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันสิบกว่าบาทแล้วมั้งไม่ได้ดื่มไม่ได้ซื้อนานแล้ว น้ำอ่าวิตามินซีอะไรต่างๆก็มีขายเนาะขวดยี่สิบบาท มันก็แต่มันก็แพงนะถ้าอยากประหยัดเนี่ยซื้ออย่างผมเนี่ย <coughs> ร้านขายยาหรือร้านสะดวกซื้อนะมีครับซองห้าบาทนะครับ <coughs> ทุกคน มีหลายยี่ห้อนะแต่ผมชื่อจะกินยี่ห้อนี้ครับ ผมจะชอบดื่มยี่ห้อนี้รสส้มครับ เวลาเราเสียเหงื่อเยอะๆ <coughs> ชงใส่แก้วแล้วก็ดื่มเนาะ ชงชงแล้วก็ดื่ม บางที่ก็ยี่ห้ออะไรที่ขาวๆนั่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาชงน้ำนี่ดื่ม เวลาท้องเสียถ้าเราไม่มี โอ อาร์ เอส อะไรเนี่ยที่เกลือแร่ที่ว่ากินแก้ท้องเสียแล้วก็ดื่มตัวนี้ได้นะ ผมเอาตัวนี้ดื่มช่วยอะ เวลาฉุกเฉินอยู่บ้านเนาะอันนี้ซื้อไว้อ่า สามัญประจำบ้านเนาะผมใส่น้ำเยอะแก้วผมใหญ่ ใส่น้ำเยอะก็กินน้ำเยอะๆเพิ่งกิน น้ำเมื่อกี้เองครับแต่วันนี้มาสาธิตทำคลิป ดื่มอ่า ฝุ่นเข้าจมูก ไม่ยอมหมดสักที <laughs> เยอะนะครับทุกคน ดูนะ เทเท่าไหร่ไม่ยอมหมดสักที เนี่ยเราดีกว่าเราซื้อนี่เนาะห้าบาทอะ ซื้อห้าห้าบาทเราก็ได้กินแก้วใหญ่เบ้อเลย ใส่น้ำเอาไปเถอะ <laughs> อยากเข้มข้นก็ใส่น้ำเยอะๆเอ้ยใส่น้ำน้อยๆแต่ปริมาณเขาก็เขียนไว้อยู่นะฉลากเขาเขียนไว้ คนนะครับ แก้วหนึ่งนะ เสียเหงื่อเยอะๆดื่มน้ำไม่ช่วยครับ บางทีเราเสียเหงื่อเยอะร่างกายเราอ่อนเพลียครับเพราะ น้ำในในตัวเราออกเยอะครับเราก็มาดื่มน้ำส้มแบบนี้นะครับ น้ำส้ม เนี่ยท้องเสียผมก็ไม่มีอ่าไอ้ที่แก้แก้ ที่แบบแบบชนิดที่ว่าแก้ท้องร่วงนะน้ำอ่าเกลือแร่ที่แก้ท้องร่วงนะ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ เวลาเราอ่า ไอ้นี่เยอะๆวิ่งเข้าห้องน้ำบ่อยๆครับมันเสียน้ำเนาะ ดื่มตัวนี้ช่วย แล้วก็กินยาอ่า ฟ้าทลายโจรหนึ่งเม็ดเอาอยู่เลยครับฟ้าทลายโจรสุดยอดท้องร่วงนะ ถ้าใครอ่า กินไปเหอะมันแก้ได้มันฆ่าแบคทีเรียครับฟ้าทลายโจร ถ้าใครไม่แพ้ฟ้าทลายโจรนะกินเลยแล้วท้องร่วงมันช่วย ให้ท้องร่วงหยุดเลยนะครับ นี่ มันก็ดีนะมันก็คล้ายๆอ่า วิตามินซีนะวิตามินซีแบบแบบผงไม่มีนะมีแบบมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ วิตามินซีแบบอ่า เป็นเม็ดนะครับเม็ดฟูนะครับ ยิงเข้าไปแล้วก็มันจะฟูขึ้นมาเราให้มันความฟูมันในนี้แล้วก็ดื่มแล้ว หวานเปรี้ยว ทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะไม่แรง เพราะดอยแดดประมาณนี้นะครับ พกไว้ถ้าใครชอบเดินไปตามท้องไร่ท้องนา หรืออยู่บ้านร้อนอากาศเนาะอ่าบ้านนอกเรานะ ยอมรับว่าร้อนจริงๆครับ ดื่มน้ำอ่าเยอะๆดื่มน้ำเกลือแร่ ช่วยได้ครับ ให้ร่างกายเรา ทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับ ก็ค่อยจิบจิบไปเรื่อยๆก็ได้ครับไม่ต้องดื่มเรียบร้อย <laughs> หรือบางคนจะแช่เย็นก็ได้นะเอาน้ำเย็นเนาะ เอาน้ำเย็นเดี๋ยวผมไม่ดื่มน้ำเย็นนะผมจะดื่มน้ำมาอุณหภูมิของ ของน้ำทำปกติครับ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยดื่มน้ำเย็นนะครับ ส่วนมากจะดื่มน้ำเป็นปกติธรรมดาทั่วไปแล้วก็น้ำ น้ำอุ่นๆ ไม่รู้นะอ่ะ แต่รู้สึกว่าที่ซื้อแบบสำเร็จรูปมันจะหวาน หวานหวาน ที่เขาเขาขายเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหวาน ถ้าอย่างนี้เราส่งชงกินเองอะ สมมติหวานมากเราก็ใส่อ่ะ ใส่น้ำเยอะๆ <laughs> ใส่น้ำเยอะๆอย่าให้มันหวานเยอะ นี่พอดีครับเนี่ยผมใส่พอดีถ้าเต็มแก้วนี้ก็ จืดๆจางๆหน่อยนะครับ ดูสิเขาให้ใส่เท่าไหร่อ่ะ น้ำหนัก ยี่สิบห้ากรัม โอ้ยใส่น้ำได้สี่ร้อยยี่สิบซีซีนะครับทุกคน ผมใส่น้อยไปเลยมัน สี่ร้อยยี่สิบซีซีก็เกือบเกือบจะครึ่งลิตรนะ หนึ่งลิตรก็หนึ่งพันใช่ไหมน่าจะหนึ่งพัน ก็ครึ่งลิตรเนี่ยผมแก้วนี้ก็ครึ่งลิตรนั่นแหละผมใส่เนี่ยพอดีเลยนะเป๊ะเลย ผมกะเอา แก้วนี้ก็เกือบครึ่งเกือบไปนี่ไปครึ่งลิตรป่ะครึ่งลิตรแหละ แต่ผมใส่ไม่เต็มผมใส่ประมาณนี้ก็พอดีเป๊ะเลย ชื่นอ่ะ สดชื่นพูดเหมือน <laughs> เหมือนพูดเหมือนกับช่อง ช่อง เอิร์ธสดชื่นนะดูช่องเขาบ่อยก็ สดชื่นดื่มไปแล้วก็สดชื่น ครับคลิปนี้ก็ มาชวนทุกคนดื่มน้ำเกลือแร่ครับอากาศร้อนๆเสียเหงื่อครับทำงานหรือเดินไปไหนไกลๆเสียเหงื่อมากๆอ่อนเพลียครับดื่มเกลือแร่ช่วยได้เยอะนะครับนอกจากจะดื่มน้ำเปล่าธรรมดาแล้ว ดื่มเกลือแร่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ